31 กรกฎาคม 2568 วันนี้จะพามารู้จักตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ของอำเภอบางบาลนะครับ ตลาดแห่งนี้เขาตั้งอยู่ข้างๆตัวที่ว่าการอำเภอบางบาลเลย จะอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจภูธรของอำเภอบางบาล อยู่ตรงลานจอดรถนั่นแหละ ต้องเดินเข้ามาในรั้วอำเภอหน่อยนะ ที่ตลาดแห่งนี้เขาจะจัดขึ้นในทุกๆวันพฤหัส ก็จะมีสินค้าของร้านค้าที่อยู่ในอำเภอบางบาลเนี่ยมาร่วมกันเปิด เมื่อก่อนเนี่ยมีทั้ง 10 กว่าร้านค้าเลยนะ แต่ช่วงเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดีก็ลดน้อยถอยลงไป ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ วันนี้กลับมา 5 ร้านค้าเลยนะครับ ร้านแรกก็จะเป็นหมูสะเต๊ะอร่อยๆของอำเภอบางบาลเนี่ยแหละ ชื่อเต๊ะตาตั้ม หมูสะเต๊ะเขาเนี่ยกินแล้วละลายในปากเลยนะ ทั้งหอมกะทิทั้งนุ่ม ก็เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของอำเภอบางบาลเลยแหละ เขาขายดีมาก ก็จะมาตั้งอยู่ตรงร้านแรกเลยนะ ขยับไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นร้านน้องใหม่เลยนะ เพิ่งขึ้นทะเบียนเป็นโอท็อปของอำเภอบางบาลในไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่แหละ เขาขายหมูฝอยข้าวเหนียว แล้วก็เป็นหมูแผ่นๆกับข้าวเหนียวอะนะ แต่ที่เขาขึ้นทะเบียนไว้อะนะ เป็นแหนมหมูสดนะ แต่วันนี้เขาไม่ได้เอามาเพราะว่าเอาอาหารพร้อมทานมาขายก่อนนะครับ เขาก็จะมีทั้งหมูฝอยหมูหยอง หมูชิ้น แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวนุ่มๆเอามาบรรจุในกล่องพร้อมทานกลับบ้านได้เลยนะ ขยับมาก็จะเป็นร้านละออฟาร์ม ก็จะมีเมลอนปั่นถั่วอบมะเขือเทศกาแฟปั่นชาปั่นโกโก้ปั่นผักเคลปั่นน้ำผึ้งมะนาวปั่นแบบเดิมนั่นแหละ ก็นำมาขายกัน ขยับมาอีกนิดก็จะเป็นสลัดบ้าน
เขาก็จะ
มีผักสลัดนานาชนิด ผักเคลก็มีนะ หรือถ้าใครจะกินสวีทชาร์ตเขาก็มีปลูก แล้วก็จะมีเคลที่เป็นน้ำที่เขาปั่นกับสับปะรดปั่นกับแอปเปิลแล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำมาแล้วเนี่ยแหละ นอกจากนั้นก็ยังมีแปรรูปเป็นแซนด์วิชเป็นสลัดโล ลุยสวน หรือสเต็กก็มีนะเขาก็ทำสเต็กมาขายด้วย ติดกันนั้นก็จะเป็นข้าวโพดปิ้ง ทองม้วน ข้าวต้มมัด แล้วก็หน่อไม้อะนะเขาต้มมาเรียบร้อยแล้วอะนะ เหลืองๆแถมหวานอีกต่างหาก ก็ลองมาซื้อได้นะที่อำเภอบางบาลตลาดเนี้ยเขาเริ่มตั้งแต่7 โมงเช้าจนกระทั่งประมาณบ่ายโมงก็เลิกกันแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจจะมาตั้งร้านค้าขายก็เชิญได้เลยนะละออฟาร์ม